ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่จันทบุรีนะครับเป็นที่สุดท้ายในการเที่ยววันนี้นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่นะครับเนินนางพญานะครับวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาถ่ายรูปนะครับมาเที่ยวมาชมนะครับมาซื้อของฝากเยอะมากนะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับโอ้ข้างหลังครับ นะครับ อากาศแดดร้อนดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนะครับ ชมนะครับชมพื้นที่เนินนางพญาโดยรอบๆกันนะครับผม นักท่องเที่ยวก็นะครับ มาจากหลากหลายที่มากเลยนะครับ ก็มีการขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับผม
อันนี้ตัวเสี่ยงนะคะ
ครับผม นะครับนายคุณครูครับ ครับ ครับผม ครับ จะเอาลงช่อง YouTube นะครับอันนี้ นะครับ ดูนะครับ ทะเลสีฟ้าสวยมากเลยนะครับ ผู้คนต่างหามุมถ่ายรูปนะครับ
ห้ามไปนะคนอื่นเขารอ
คุณครูต่อคุณครูนุ่นครับ
ไปต่อคิว5 นาที พ่อแล้ว มอยลายเหรอ
ในเขามองลงยังไง นะครับ ทะเลนะครับ
ก็เอามุมนั้นนะครับ
มันสีฟ้าสวยมากนะครับ
ไปต่อเลย ครับ ไปต่อน้องผู้ชายเลยแล้วก็เอากล้องแล้วก็ส่งลงกลุ่มทีมงาน เอาบอก
โอ้ผมก่อน <laughs> ครับ ครับ
เดี๋ยวรอน้องเขาถ่ายกันแป๊บนึง
ผมจะลงไปดูข้างล่างนะครับ โอ้ คนแห่ซื้อหวยดีครับ ขายได้เรื่อยๆครับลอตเตอรี่บ้านเรา อ๋อ ครับผม ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ทะเลสวยมากครับผม ดูครับ โอ้ นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปหาอะไรกินกับเก็บสักหน่อยนะครับ จริงๆอ่ะมา นี่นะครับ ยังไม่ได้กินตำส้มเลย <laughs> โอ้ถ้าเป็นอยู่บ้านนี้ เดินเลาะหากินแล้วครับ
เราไม่ไปแค่วัดเขาสุกิมคงไม่เป็นไร เราจะได้เดินทางกลับถึงบ้านไม่มืดไม่ค่ำจนเกินไปตอนนี้ก็